สวัสดีครับพี่น้องชาวสวนยางครับถ้าท่านมีอาชีพเกี่ยวกับยางพาราหรือมีรายได้จากการขายน้ำยางขายขี้ยางขายอะไรเกี่ยวกับยางพาราก็แล้วแต่ขอให้ดูคลิปนี้ให้จบเพราะว่าปัญหาชาวสวนยางโทรมาถามผมมากนะครับเดี๋ยวผมจะตอบนะครับ อันดับแรกก่อนผมให้เพื่อนๆดูบรรยากาศผมไม่ได้อยู่ในสวนยางนะครับเปลี่ยนบรรยากาศจากอยู่แต่ในสวนยางผมมาอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬข้างหลังผมคือแม่น้ำโขงนะครับถัดไปตรงนู้นเป็นประเทศลาวเราเปลี่ยนบรรยากาศเผื่อเพื่อนๆอยากจะเห็นบรรยากาศใหม่ๆแต่วันนี้เราพูดปัญหาเกี่ยวกับยางพาราเหมือนเดิม ชาวสวนยางหลายท่านนะครับโทรมาปรึกษาผมนะครับว่าตอนนี้เป็นช่วงฤดูกาลต้นยางผลัดใบใบร่วงไม่เหลือใบเลยเราจะกรีดยางได้ไหมและถ้ากรีดมีผลเสียไหมผมต้องบอกก่อนนะครับ ต้นไม้ทุกต้นใบไม้เขามีหน้าที่สังเคราะห์แสงนะครับ ถ้าไม่มีใบไม้ต้นไม้ตายหมด แต่ยกเว้นต้นยางเขาจะไม่เหมือนต้นอื่น ไม่เหมือนพันธุ์อื่นไม่เหมือนต้นมะม่วงมะมะกรูดมะนาวก็แล้วแต่แต่ต้นยางเขาจะมีฤดูกาลคือคือช่วงนี้นะครับเขาจะผลัดใบใบเขาจะไม่เหลือเลยนะครับและทีนี้เขาจะสังเคราะห์แสงไม่ได้เพราะเขาไม่มีใบไม้ ต้องรอจนกว่าเขาจะแตกใบอ่อนขึ้นมาเขาถึงเป็นปกติเราถึงกรีดยางเขาได้ตามปกติถ้าเปรียบเสมือนนะครับขอขออนุญาตพูดหยาบๆนะครับก็เหมือน เหมือนผู้หญิงต้นไม้เหมือนผู้หญิง ในรอบปีเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยเหมือนผู้หญิงในรอบเดือนเขาจะเป็นเมนเหมือนกันครับ ช่วงที่เขาเป็นเมน เขาจะมีอาการปวดท้องเขาไม่สามารถทำงานได้ตามปกติ นะครับต้องการพักผ่อน แต่ฝืนนะครับฝืน เหมือนกันครับต้นยางเขาก็ต้องการหยุด พักผ่อนไม่อยากให้เรากรีดยางเขาเขาอยากจะฟื้นฟูร่างกาย เพื่อเขาจะมีแรงไปแตกยอดใบอ่อน แตกใบขึ้นมาใหม่เขาใช้พลังงานเยอะ แต่บางคนโอเคผมเข้าใจนะครับไม่มีตังค์ ถ้าเราถ้าหยุดกรีดยางไม่มีรายได้ไม่มีตังค์ซื้อข้าวกินอันนี้ผมไม่ว่านะครับแต่ถ้าเลือกได้ผมแนะนำให้หยุดกรีดก่อนให้เขาได้พักก่อนจนกว่าเขาจะแตกใบอ่อนขึ้นมาเราถึงกรีดยางเขาได้นะครับช่วงระยะเวลาปีหนึ่งปีละครั้งแค่นั้นเองนะครับไม่ได้หยุดยาวๆขอแค่หยุดช่วงระยะเวลาที่ใบเขาไม่เหลือแล้วนะครับประมาณนั้น อ่าและบางคนนะครับไม่มีใบแต่ต้องกรีด ปรึกษาผมใส่ปุ๋ยแล้วจะดีขึ้นไหมทายาเร่งได้ไหมทายานั่นยานี่ผมไม่แนะเลยนะครับ ต้นยางเราต้องการน้ำยางจากเขาเพื่อเอาน้ำยางไปขายเป็นรายได้ แต่คุณใส่ปุ๋ยนะณเวลาช่วงนี้มันหน้าแล้ง มันไม่มีน้ำคุณใส่ปุ๋ยเป็นเม็ดมันก็เป็นเม็ดอย่างนั้นต้นยางไม่ได้กินหรือคุณจะเอาน้ำยาทาหน้ายางเป็นยาหลอกยาเร่งไปทา ได้ผลไหมได้ผลแน่นอนนะครับแต่คุณคิดกลับกัน คุณเอายาเร่งไปทาเขาแค่นี้แต่คุณต้องการให้เขาผลิตน้ำยางมาให้คุณเยอะๆมันไม่สมดุลกันนะครับหนึ่งร่างกายเขาไม่พร้อม ผลเสียมีแน่นอน ผมแนะนำเลย คุณจะใช้ยาดีแค่ไหนอะไรแค่ไหน แต่มันเป็นหน้าแล้งและเขาไม่สมประกอบ เขาจะเอาน้ำยางที่ไหนมาให้คุณ นะครับ มันถึงไม่เหมาะสมในการกรีดยาง ผมบอกเลยใช้ยาตัวไหนก็แล้วแต่ อันนี้ความรู้ของผม ยี่สิบ กว่าปี ผมลองผิดลองถูกมาเยอะนะครับ ผมไม่ได้ว่า ผมไม่ได้ห้ามว่าห้ามกรีดยาง ผมไม่ได้ห้าม บางคนมีเหตุผลในการกรีด เพราะต้องมีรายได้ เลี้ยงดูครอบครัว เราไม่มีธุรกิจเสริม เราไม่มีอาชีพเสริม อาชีพเราคือขายน้ำยาง เอาตังขายน้ำยางมาซื้อข้าวกินส่งลูกไปโรงเรียน รายจ่ายก็แล้วแต่ อันนี้ผมให้ความรู้แค่นั้นเองนะครับ ผมไม่ได้ห้ามว่าห้ามกรีด แต่ถ้าคุณหยุดกรีดได้จะดี ให้เขาได้ฟื้นฟูร่างกายเขาเต็มที่ก่อนนะครับ ประมาณนี้เหตุผลอันดับแรกก่อน แต่ซุปเปอร์รวยผม ผมขายมาเกือบสิบปีแล้วครับ สินค้าผมไปได้เพราะปากต่อปาก ถ้าคุณยังไม่ลองนะครับ ผมขอขอความกรุณาให้คุณได้ลองก่อน ลองแค่ขวดเดียว ถ้าใช้ไม่ดีโยนทิ้งและให้ซื้อของแท้เท่านั้น ผมบอกเลยซุปเปอร์รวยผมขายเฉพาะในเพจ Lazada Shopee ผมไม่ได้ขาย ไอ้พวกปลอมแปลงเอาของผมไปขายใน Lazada Shopee เอาของปลอมไปขาย ผมเลยบอกว่าผมไม่รับผิดชอบถ้าคุณซื้อใน Lazada ใน Shopee คุณเคยมีบทเรียนไหม คุณซื้อของใน Lazada ใน Shopee ไม่ตรงปกสักอย่าง เขาไม่มีการตรวจสอบว่าของดีมีคุณภาพไหมนะครับ ผมเลยบอกผมไม่รับประกัน เพราะผมไม่เคยขายใน Lazada ใน Shopee ผมขายเฉพาะในเพจเท่านั้น ถ้าคุณสนใจปรึกษาเบอร์โทรผมเบอร์นี้นะครับ โทรถามได้ปรึกษาเรื่องยางได้ แล้วก็โทรแจ้งผมหน่อย ตอนนี้ของปลอมระบาดหนักมาก ไม่ว่าจะเป็นทาง Shopee ทาง Lazada และทางร้านค้าหลายจังหวัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้ และตอนนี้รุนแรงสุดคือภาคอีสานนะครับ ขอรบกวนนะครับ ซื้อของแท้เท่านั้น ผมถึงรับประกันว่าของแท้ ผมรับประกันทุกขวด ถ้าใช้แล้วขวดหนึ่งไม่ได้ผล ผมยินดีคืนเงินเต็มจำนวน คุณต้องซื้อของแท้เท่านั้นนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ พิมพ์คำว่าสนใจ เดี๋ยวมีแอดมินคอยตอบถาม คอยตอบนะครับ ว่าคุณสนใจเป็นสูตรไหน เพราะของเรามีสามสูตร แต่ละสูตรจะเหมาะสมกับต้นยางแต่ละช่วงอายุวัย ผมต้องบอกก่อน ทำไมเราถึงมีสามสูตรนะครับ สูตรหนึ่งของผมสำหรับต้นยางอายุไม่เกินสิบปี จะเป็นสูตรหนึ่ง ถ้าต้นยางอายุสิบปีถึงสิบแปดปีต้องใช้สูตรสอง แล้วก็ถ้าเป็นสูตรสามของผมจะเหมาะสำหรับต้นยางอายุสิบแปดปีถึงสามสิบปี เราลองผิดลองถูกมาเยอะ เรามีนักวิชาการมาช่วยกันเยอะนะครับ เราจงรู้ว่าต้นยางอายุช่วงไหนควรใช้สูตรไหนถึงเหมาะสม นะครับ ขอบพระคุณมากครับ สนใจสั่งซื้อพิมพ์คำว่าสนใจนะครับ ขอบคุณครับ